ต่อไปนะคะเรื่องแผนภาพกล่องนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเราจะใช้ความรู้จากเรื่องที่แล้วที่เราเรียนมาก็คือ เอ่อการหา quartile นะคะตำแหน่งของ quartile นะคะโอเค เรามาดูส่วนประกอบของแผนภาพกล่องกันเลยนะคะ แผนภาพกล่องหรือ box plot นะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณที่แสดงตำแหน่งสำคัญของข้อมูลได้แก่ ค่าต่ำสุดนะคะ ควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สาม และค่าสูงสุดนะคะ ซึ่งแผนภาพกล่องเนี่ยสามารถใช้ตรวจสอบค่านอกเกณฑ์ อ่า เกณฑ์ตรงนี้ครูเขียนผิด อ่า ค่านอกเกณฑ์นะคะ ที่แตกต่างไปจากข้อมูลส่วนใหญ่ได้ด้วยนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูแผนภาพกล่องในรูปแบบที่กรณีไม่มีค่านอกเกณฑ์นะคะ ในกรณีที่ไม่มีค่านอกเกณฑ์ก็คือค่าข้อมูลทั้งหมดอะอยู่ในเกณฑ์หมดเลย ไม่มีอะไรแตกแยกไปกว่าไปกว่านี้นะคะ เราจะมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ อันดับแรกเลยขึ้นต้นด้วยค่า ต่ำสุด เนาะ ค่าต่ำสุด เส้นค่าต่ำสุด สองก็คือควอไทล์ที่หนึ่ง ตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่ง ตำแหน่งควอไทล์ที่สอง และข้อมูลตำแหน่งควอไทล์ที่สาม สุดท้ายปิดด้วยค่าสูงสุดนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย มันจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใช่ไหม อันนี้ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม และส่วนที่สี่ โดยทั้งสี่ส่วนเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ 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 และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งความยาวของเอ่อแต่ละส่วนก็จะบอกความกระจายของข้อมูลด้วยเนาะ อ่ะทีนี้ไปดูในกรณีที่มีค่านอกเกณฑ์นะคะ กรณีที่มีค่านอกเกณฑ์เนี่ย อย่างเนี้ย ค่า x ตรงเนี้ย ค่า x ที่เรายังไม่รู้เนาะ ค่า x ก็คือค่านอกเกณฑ์ที่ต่ำที่สุด เราก็จะมากากบาทไว้ อันนี้ก็คือค่านอกเกณฑ์อีกค่าหนึ่ง ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าค่านั้นเป็นค่านอกเกณฑ์ ดังนั้นเราต้อง มีข้อมูลที่น้อยที่สุดแต่ไม่น้อยกว่า ตรงนี้ไม่น้อยกว่า ทีนี้เราจะรู้ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า เอ่อข้อมูลนั้นๆมีค่านอกเกณฑ์นะคะ ดังนั้นเราต้องมี เกณฑ์ก่อนนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ค่าเกณฑ์ ต่ำสุดนะคะ ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นค่าเกณฑ์ สูงสุดนะคะ เมื่อเราหาค่าเกณฑ์ต่ำสุดและค่าเกณฑ์สูงสุดมาแล้ว ก็คือสมมติว่าครูหามาได้ออกมาเป็นลบสามสิบใช่ไหมคะ ก็คือถ้ามีข้อมูลใดที่น้อยกว่าสาม น้อยกว่าลบสามสิบ แสดงว่าข้อมูลนั้นเป็นค่านอกเกณฑ์ หรือถ้ามีข้อมูลใดที่มันมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือมีเกณฑ์สูงสุดไว้แค่นี้ สมมติว่าตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้เขาเรียกว่าค่านอกเกณฑ์ เพราะว่าค่าเกณฑ์สูงสุดเราให้ถึงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบ แค่นั้นเองเนาะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ จงสร้างแผนภาพกล่องของคะแนนสอบนักเรียน สิบสาม คน คะแนนดังนี้ อันนี้ครูเรียงลำดับจากน้อยไปหามากมาให้แล้วนะคะ ดังนั้น สิบสาม คนก็คือ n เท่ากับ สิบสาม นะคะ คือ n คือจำนวนทั้งหมดเนาะ ทีนี้ก่อนที่เราจะวาดแผนภาพกล่อง เราต้องมาหาควอไทล์ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามก่อนเนาะ อ่ะ วิธีทำค่ะ ค่าต่ำสุดเรามาดูค่าต่ำสุดของข้อมูลนี้ก่อนว่าค่าต่ำสุดคืออะไร ค่าต่ำสุดก็คือ สิบ ใช่ไหมคะ และค่าสูงสุดคือเท่าไหร่ แปดสิบ ทีนี้นักเรียนจำสูตรหาตำแหน่งของควอไทล์ได้ไหม สูตรการหาตำแหน่งของควอไทล์ก็คือ คิว อาร์ เท่ากับ R ส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่ง ใช่ไหมคะ นี่ไง คิว อาร์ เท่ากับ R ส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่ง ทีนี้ควอไทล์มันจะมีตำแหน่งที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ใช่ไหมคะ เราก็มาหาควอไทล์ในตำแหน่งที่หนึ่งก่อนเลยเนาะ ควอไทล์ที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับ n n เราเป็นเท่าไหร่คะ จำนวนทั้งหมด n ก็คือ สิบสาม บวกหนึ่ง โอเค ดังนั้นก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับ สิบสี่ ใช่ไหมคะ ซึ่งเราตัดได้เราก็ตัด สอง สอง เป็นสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ มันก็คือเจ็ดส่วนสอง ซึ่งเจ็ดส่วนสองก็จะเป็น สามจุดห้า ใช่ไหม ตำแหน่งที่ สามจุดห้า นะคะ ต่อไป ควอไทล์ที่สอง ก็คือ สองส่วนสี่ คูณ สิบสาม บวกหนึ่ง สองส่วนสี่ เราตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ใช่ไหม ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับ สิบสี่ ดังนั้นตัดได้อีก สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง เจ็ด สิบสี่ ดังนั้นควอไทล์ที่สอง ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ด ใช่ไหมคะ สุดท้ายควอไทล์ที่สาม ควอไทล์ที่สาม ก็คือ สามส่วนสี่ คูณ สิบสาม บวกหนึ่ง เท่ากับ สามส่วนสี่ คูณ สิบสี่ นั่นเอง อันนี้เราตัดได้ไปสอง อันนี้ได้เจ็ด ใช่ไหมคะ ดังนั้นนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ สามจุดห้า คูณ สาม ก็คือ สาม ห้า สิบห้า ทด หนึ่ง สาม เก้า เป็น สิบ สิบจุดห้า ตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ค่ะ โอเค เราทราบตำแหน่งทั้งหมดแล้ว เราก็จะมาหาจำหาข้อมูลในตำแหน่งนั้น อ่ะ ตำแหน่งที่ สามจุดห้า อยู่ตรงไหน อันนี้คือตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ดังนั้น สามจุดห้า จะอยู่ตรงกลางระหว่างตำแหน่งที่สามและตำแหน่งที่สี่ นั่นก็คือ อ่ะ คือ ยี่สิบเจ็ด บวก สามสิบสาม ส่วนอะไรคะ ถ้าเราจะหาตำแหน่งตรงกลางก็คือหารสองเนาะ ยี่สิบเจ็ด บวก สามสิบสาม ได้เท่าไหร่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ได้ หกสิบ ส่วนสอง ดังนั้นตำแหน่งตรงกลางก็คือ สามสิบ ต่อไป ตำแหน่งที่เจ็ดคืออะไร อ่ะ นับได้สี่ใช่ไหม ต่อไปตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่หก ตำแหน่งที่เจ็ดคือ ห้าสิบห้า อันนี้ตำแหน่งตรงเป๊ะเราไม่ต้องหาเลย ต่อไปตำแหน่งที่สิบ เจ็ด แปด ตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งที่สิบ ตำแหน่งที่สิบเอ็ด เพราะว่าเราต้องการตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ก็อยู่ระหว่างตำแหน่งที่สิบ และตำแหน่งที่สิบเอ็ด ก็คือ หกสิบห้า บวกกับ เจ็ดสิบห้า หารด้วย สอง ซึ่ง หกสิบห้า บวก เจ็ดสิบห้า ได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ หารสอง ก็คือ เจ็ดสิบ นี่คือ ควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง อ่า โอเค เมื่อเราได้ข้อมูลควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง และควอไทล์ที่สามแล้วนะคะ ต่อไปเราจะหาเกณฑ์ต่ำสุดเนาะ ค่าเกณฑ์ต่ำสุดนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาหาค่าเกณฑ์ต่ำสุดและค่าเกณฑ์สูงสุดจากสูตรนี้เลย ค่าเกณฑ์ต่ำสุดควอไทล์ที่หนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า คูณด้วยควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ และค่าเกณฑ์สูงสุดคือ ควอไทล์ที่สามบวก หนึ่งจุดห้า คูณด้วยควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราคำนวณออกมาได้แล้ว ค่าเกณฑ์ต่ำสุดคือ ลบสามสิบ และค่าเกณฑ์สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองค่ะอ่ะ วาดแผนภาพกล่องเริ่มจากควอไทล์ที่หนึ่งตรงนี้ สามสิบ ใช่ไหมคะ ต่อไปควอไทล์ที่สองก็คือ ห้าสิบห้า อ่ะ อยู่ตรงกลางระหว่าง ห้าสิบ กับ หกสิบ และสุดท้ายคือควอไทล์ที่สามคือ เจ็ดสิบ โอเค เราก็วาดเป็นกล่องเชื่อมกันเลยเด็กๆ อ่า เห็นไหมว่าเราจะได้กล่องออกมาแล้ว เราเขียนกำกับไว้ด้วยตรงนี้เป็นควอไทล์ที่หนึ่ง ตรงนี้ควอไทล์ที่สอง และตรงนี้คือควอไทล์ที่สาม ต่อไป อ๋อ มันจะมีเส้น อ่า และตรงนี้คือเป็นโอ้ เขาเรียกว่าเส้นหนวดแมวค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นหนวดแมว ตรงนี้ก็จะเป็นค่าต่ำสุดก็คืออยู่ที่สิบ และค่าสูงสุดก็คือแปดสิบ เห็นไหมว่าเราจะได้แผนภาพกล่องออกมาแล้ว นี่คือแผนภาพกล่องของเรา อ่ะ ทีนี้แผนภาพกล่องเขาจะไม่ใส่เส้นจำนวนเนาะ ที่เราใส่เส้นจำนวนคือ คือเรา จะได้แบ่งในแต่ละช่วงได้ถูกต้องนะคะ นี่แผนภาพกล่องที่สำเร็จคือเขาจะไม่ใส่เส้นจำนวน เห็นไหมว่าจะออกมาแบบนี้เลย ระยะของเราเท่ากันเลย และในแต่ละช่วงมีสี่ช่วงจะแบ่งข้อมูลเป็นอย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้ เพราะว่าเขานับเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เห็นไหมว่าเนี่ยตรงเนี้ยเป็นควอไทล์ที่หนึ่ง ตรงกับของเราไหม ตรง ควอไทล์ที่สอง ตรง และควอไทล์ที่สาม ค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าการอ่านแผนภาพกล่องในช่วงระยะตรงนี้ใช่ไหมคะ ระยะไปหาค่าสูงสุด มันเขาเรียกว่าอะไร มันสั้นแสดงว่าการกระจายของข้อมูลในตรงนั้นก็คือมันไม่ได้กระจายมากนะคะ ส่วนตรงไหนที่มันยาวในส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ นั่นคือมันเป็นการกระจายข้อมูลที่มากนั่นเองนะคะ การอ่านแผนภาพกล่องเนาะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูในแบบฝึกหัดกันเลย ต่อไปเรามาดูใบงานแผนภาพกล่องนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะดูใบงานมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนก็คือ เส้นที่ลากจาก คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ละ ควอไทล์ที่หนึ่งไปยังจุด เอ้ย ไปยังค่าต่ำสุด และเส้นที่ลากจากควอไทล์ที่สามไปยังค่าสูงสุด เขาจะเรียกว่า เวสเกอร์ นะคะ มองออกไหมว่าเส้นไหน เดี๋ยวครูจะย้อนไปดูให้นะคะ ก็คือเส้นที่ครูวงไว้ เดี๋ยวนะ อ่ะ ก็คือเส้นนี้ลูก เนี่ย เส้นที่ลากจากควอไทล์ที่หนึ่งไปยังจุดต่ำสุด ใช่ไหม แล้วก็เส้นที่ลากจากควอไทล์ที่สามไปจุดสุ-ไปหาค่าสูงสุด อันนี้เขาเรียกว่า เวสเกอร์ นะคะ ทีนี้มาดูในตัวอย่างที่หนึ่ง ให้นักเรียนสร้างแผนภาพกล่องจากข้อมูลที่กำหนดให้ ในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เขามีข้อมูลทั้งหมด แต่ในข้อหนึ่งครูขออนุญาตเปลี่ยนโจทย์เนาะ อันนี้มันซับซ้อนเกินไป ครูขออนุญาตเปลี่ยนโจทย์นะคะ คือให้นักเรียนตัดข้อมูล ตรงนี้ออกไปไม่เอา ตรงนี้นะคะ ลบออกเลย อันนี้ไม่เอาเนาะ ทีนี้ข้อมูลทั้งหมดมันก็จะเหลือ สิบเก้า ตัว ดังนั้น n ของเรา n เท่ากับ สิบเก้า นักเรียนก็ต้องมาเรียงลำดับ จากน้อยไปหามาก โอเค ครูตัด แปดสิบเก้า ออกนะ อ่ะ นักเรียนเรียงตามครูเลยค่ะ นี่ครูเรียงลำดับจากน้อยไปหามากให้แล้วนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะวาดแผนภาพกล่องได้เนี่ย เราต้องหาค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดสูงสุดก่อนเนาะ ทีนี้ค่าต่ำสุดของเราคืออะไร ค่าต่ำสุดของเราคือ สิบห้า นะคะ นี่ต่ำสุด และค่าสูงสุดของเราคือ เมื่อกี้ครูลบอะไรไป ลบแล้วใช่ไหม ลบแปดสิบเก้า โอเค แสดงว่าค่าสูงสุดของเราคือ แปดสิบหก อันนี้สูงสุดเนาะ อ่า เมื่อเราได้ค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดแล้วเราก็จะมาหาควอไทล์ที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ สูตร สูตรหาตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งจำได้ไหมเอ่ย สูตรหาตำแหน่ง คิว อาร์ หรือควอไทล์ที่ R ก็คือ R ส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่งนะคะ จำไว้ อันนี้ต้องจำไว้ให้ได้ หาตำแหน่งเฉยๆนะคะ ไม่ใช่หาค่าของควอไทล์ที่หนึ่งเลยนะ อันนี้เป็นตำแหน่งของควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่หนึ่งเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่คูณ สิบเก้า ใช่ไหมคะ n ของเราเป็น สิบเก้า บวกหนึ่ง ต่อไปควอไทล์ที่สองก็คือ สองส่วนสี่คูณ n คือ สิบเก้า บวกหนึ่ง เช่นเดียวกัน และควอไทล์ที่สามก็คือ สามส่วนสี่คูณ สิบเก้า บวกหนึ่ง โอเค เมื่อนักเรียนคำนวณออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตซูมนิดนึง อ่ะ เมื่อนักเรียนคำนวณค่าออกมาแล้ว ตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งก็จะเป็น เศษหนึ่งส่วนสี่คูณยี่สิบ ใช่ไหม มันตัดได้มันก็คือตำแหน่งที่ห้า อันนี้เป็นตำแหน่งที่สิบ ต่อไปเป็นตำแหน่งที่สิบห้า อันนี้คือเราได้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะไปพลอตกราฟเลยเลยนะคะ นี่คือตำแหน่งที่ห้า ที่สิบ และที่สิบห้า คือเราก็ไปนับว่าตำแหน่งที่ห้าคืออะไร อันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าตำแหน่งที่ห้าคือ ควอไทล์ที่หนึ่งก็คือยี่สิบ ใช่ไหมคะ ต่อไปตำแหน่งที่สิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า แสดงว่านี้เป็นควอไทล์ที่สองก็คือยี่สิบแปด ต่อไปตำแหน่งที่สิบห้า ก็คือห้าสิบห้านั่นเองนะคะ นี่คือควอไทล์ที่สาม เมื่อเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วเราก็นี่เลย เราหาค่าก่อนนั้นก่อนไหม ค่าเกณฑ์ต่ำสุดและค่าเกณฑ์มากสุด อ่า เพื่อความชัวร์เนาะ เผื่อจะมีข้อมูลใดที่มันอยู่นอก นอกเกณฑ์ ค่าเกณฑ์ต่ำสุดและค่าเกณฑ์ สูงสุดนะคะจำได้ไหมเอ่ยค่าเกณฑ์ต่ำสุดคืออะไร ค่าเกณฑ์ต่ำสุดคือ คิว หนึ่ง โอไม่ใช่ควอไทล์หนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า คูณด้วยควอไทล์สามลบควอไทล์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปควอไทล์ที่สามลบหนึ่งจุดห้าคูณควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่งนั่นเอง อ่ะ ควอไทล์ที่หนึ่งเราคืออะไร คือยี่สิบ ลบกับหนึ่งจุดห้าไปคูณกับควอไทล์ที่สามคือห้าสิบห้า ห้าสิบห้าลบยี่สิบ ควอไทล์ที่สามคือห้าสิบห้าไปลบกับหนึ่งจุดห้าคูณควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่งดังนั้นนักเรียนก็คำนวณออกมาอ่ะเดี๋ยวครูจะคำนวณให้เลยนะคะอ่ะเมื่อกี้ครูขอแก้ไขสูตรนิดนึงนะคะครูเขียนสูตรผิด ค่าเกณฑ์สูงสุดตรงนี้จะเป็นบวกเนาะโอเค ต่อไปอืมเราคำนวณมาได้แล้ว ค่าเกณฑ์ต่ำสุดจะได้เท่ากับลบห้านะคะ ค่าเกณฑ์สูงสุดจะได้เท่ากับแปดสิบ โอเค เมื่อเราได้ข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะวาดแผนภาพกล่อง เราต้องมาดูก่อนว่ามีข้อมูลใดไหมที่มันต่ำกว่าค่าเกณฑ์ต่ำสุด มีไหม อ่า ไม่มี แต่ว่ามันมีหนึ่งข้อมูลที่มันสูงกว่าเกณฑ์สูงสุดก็คือ แปดสิบหก แสดงว่าฝั่งสูงสุดเนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลนอกเกณฑ์นะคะ แต่ว่าต่ำสุดเนี่ยมันไม่มีเลย ดังนั้นเราสามารถขีดเส้นค่าต่ำสุดก็คือ สิบห้า ได้เลยนะคะ ครูจะเริ่มจาก อ่า เดี๋ยวครูจะเริ่มเพาะจุดก่อน ตรงนี้เป็น อ่า ครูจะเริ่มจาก ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ทีนี้เราไม่มีข้อมูลที่น้อยกว่าค่าเกณฑ์ต่ำสุด ดังนั้นค่าต่ำสุดก็คือไหนเอ่ย สิบห้า ใช่ไหมคะ สิบห้า ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้คือ สิบห้า ต่อไปควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่หนึ่งก็คือตำแหน่งที่ห้าใช่ไหมคะ ข้อมูลก็คือเท่าไหร่ ยี่สิบ อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นควอไทล์ที่หนึ่ง เราใส่ไว้ก่อน ต่อไปควอไทล์ที่สองคือ ยี่สิบแปด อยู่ระหว่างตรงไหนเอ่ย ยี่สิบแปด ก็อีกนิดนึงเกือบถึง สามสิบ เนาะ เราก็กะกะเอานะเด็กๆ อันนี้คือควอไทล์ที่สอง ต่อไปควอไทล์ที่สามคือ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ก็จะอยู่ระหว่าง ห้าสิบ กับ หกสิบ นะคะ อันนี้คือ ควอไทล์ที่สาม และสุดท้ายแต่ว่าในข้อนี้เรามีค่านอกเกณฑ์เนาะดังนั้นเราจะใช้ค่าเกณฑ์สูงสุดในการ แทนค่าสูงสุดนะ ซึ่งค่าเกณฑ์สูงสุดของเราคือ แปดสิบ อ่าค่าเกณฑ์ของของเราคือ แปดสิบ เอาผิดสี อ่าค่าเกณฑ์สูงสุดของเราคือ แปดสิบ ทีนี้มีค่านอกเกณฑ์คือ แปดสิบหก เราก็จะกากบาทไว้ แปดสิบหก ของเราจะอยู่ประมาณนี้ อ่ากากบาทไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาลากเส้น กล่องเนาะ กล่องจะเป็นส่วนของควอไทล์ใช่ไหมคะ และเส้นหนวดแมวหรือ whisker whisker นะคะ อ่าเราก็จะได้แผนภาพกล่องออกมาประมาณนี้เนาะ โอเคไหมเอ่ย นี่คือแผนภาพกล่องของเรานะคะ การดูแผนภาพกล่องสังเกตสังเกตเห็นว่าข้อมูลจะกระจุกอยู่ในควอไทล์ที่หนึ่งเนาะ เพราะว่ามันใกล้กันนะคะ ความกว้างของกล่องก็ไม่มาก ต่อไปเรามาดูในข้อที่สอง ส่วนในข้อสองนะคะ ยอดขายแอลกอฮอล์ล้างมือที่เป็นขวดนะคะ จากร้านค้าแห่งหนึ่งในแต่ละวันในช่วงสองสัปดาห์มีดังนี้นะคะ ครูขออนุญาตตัดข้อมูลไปหนึ่งข้อมูลเนาะ นักเรียนลบห้าสิบเจ็ดครูจะไม่ได้ห้าสิบเจ็ดหรือเปล่า ออกไปนะคะ มันจะเหลือจำนวนข้อมูลทั้งหมดมี n เท่ากับ สิบสาม จำนวนทั้งหมดก็จะเหลือ สิบสาม ข้อมูลนะคะ ทีนี้ เหมือนเดิมเลยเรามาเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก อันนี้ครูเรียงไว้ให้แล้ว และครูก็วงค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดไว้ให้แล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาหาควอไทล์ที่หนึ่ง สอง สาม จากสูตรเลยค่ะ ก็คือ r ส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่ง ควอไทล์ที่หนึ่งก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสี่คูณสิบสามบวกหนึ่ง ควอไทล์ที่สองก็คือสองส่วนสี่คูณสิบสามบวกหนึ่ง ควอไทล์ที่สามคูณสิบสามส่วนสี่ คูณสิบสามบวกหนึ่งนะคะ เมื่อคำนวณออกมาแล้ว จะได้ตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งคือ สามจุดห้า ซึ่ง สามจุดห้า ก็คืออะไรเอ่ย ก็คืออันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สามจุดห้า ก็จะอยู่ระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งและตำแหน่ง เอ้ย ตำแหน่งที่สามและตำแหน่งที่สี่ใช่ไหมคะ ระหว่างยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดคือ จะได้ยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบแปดหารสอง ก็คือ ได้ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ต่อไป ควอไทล์ที่สองจะอยู่ในตำแหน่งที่ เจ็ดจุดห้า ดังนั้นก็จะอยู่ระหว่าง สามสิบแปด กับ สี่สิบสอง เนาะ นักเรียนก็เอา สามสิบแปด บวก สี่สิบสอง หาร สอง ซึ่งจะได้เท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบ นะคะ และควอไทล์ที่สาม คือตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ก็จะอยู่ระหว่าง สี่สิบห้า กับ ห้าสิบสอง เนาะ อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็นำ สี่สิบห้า มาบวก ห้าสิบสอง แล้วหาร สอง ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวครูหารแป๊บนึง ครูยังไม่ได้คิดมาเลย เก้าสิบเจ็ด ปะ ครึ่งหนึ่งของ เก้าสิบเจ็ด คือ สี่สิบ สี่สิบ เท่าไหร่เธอ สี่สิบหก อาหารเลย สอง สี่ แปด ลบ หนึ่ง สิบเจ็ด สอง แปด สิบหก อ่า สี่สิบแปดจุดห้า นะคะ ตรงนี้เป็น สี่สิบแปดจุดห้า โอเค เมื่อเราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เราหาค่าเกณฑ์ต่ำสุดและค่าเกณฑ์สูงสุด โอเค ค่าเกณฑ์ต่ำสุด สูตรว่าไงจำได้ไหมเอ่ย ควอไทล์ที่หนึ่งลบ หนึ่งจุดห้า คูณ ควอไทล์ที่สามลบ ควอไทล์ที่หนึ่ง และค่าเกณฑ์สูงสุดก็คือ ควอไทล์ที่สามบวกนะคะ หนึ่งจุดห้า คูณกับ ควอไทล์ที่สามลบ ควอไทล์ที่หนึ่ง อ่า ดังนั้นเราก็นำควอไทล์ที่หนึ่งได้เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ลบ หนึ่งจุดห้า คูณควอไทล์ที่สามคือ สี่สิบแปด ลายมือครู คูณ สี่สิบแปดจุดห้า ลบกับควอไทล์ที่หนึ่งคือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ต่อไปค่าเกณฑ์สูงสุดก็จะเป็น สี่สิบแปดจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า คูณกับ สี่สิบแปดจุดห้า ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อ่ะ เมื่อครูคำนวณได้แล้ว ค่าเกณฑ์ต่ำสุดคือได้ลบสี่ และค่าเกณฑ์สูงสุดก็คือ แปดสิบ มาดูข้อมูลของเรา มีข้อมูลใดที่ต่ำกว่าลบสี่ไหม ไม่มี มีข้อมูลใดที่สูงกว่า แปดสิบไหม ไม่มี แสดงว่าในข้อสองไม่มีข้อมูลนอกเกณฑ์เนาะ ดังนั้นเราสามารถเขียน เอ่อ แผนภาพกล่องได้ตามปกติเลยค่ะ อ่า แผนภาพกล่องจะประกอบด้วยค่าต่ำสุดใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่มีค่านอกเกณฑ์ ก็จะประกอบไปด้วยค่าต่ำสุด ควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สาม และค่าสูงสุดนะคะ แต่ทีนี้เราต้องมาพอตกราฟก่อน ใส่ช่วงตัวเลขให้เหมาะสมที่ข้อมูลเราเริ่มที่ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบหก ใช่ไหม ครูก็จะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ มันเอียงมาฝั่งนี้ไหมลูก ไม่เป็นไรเนาะ หกห้า เจ็ดสิบ เจ็ดห้า แปดสิบ โอเค มาดูค่าต่ำสุดคือ ยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ด เราอยู่ประมาณนี้ นักเรียนกะเอานะ คาดคะเนเอา ต่อไป ควอไทล์ที่หนึ่งคือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อยู่ประมาณนี้ ต่อไป ควอไทล์ที่สองคือ สี่สิบ ควอไทล์ที่สามคือ สี่สิบแปดจุดห้า และค่าสูงสุดคือ ห้าสิบหก อ่า กล่องก็จะเป็นรูป เอ่ย อยู่ระหว่างควอไทล์ที่หนึ่งถึงควอไทล์ที่สามนะคะ อ่า ก็จะได้กล่องมาแบบนี้ อันนี้เป็นควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง และควอไทล์ที่สาม อย่าลืมเส้นหนวดแมวหรือวิสเกตนะคะ เอ้ย วิสเกต วิสเกอร์ วิสเกอร์นะคะ เด็กๆ ครูพูดผิด อ่า อันนี้ด้วย อย่าลืมเส้นหนวดแมว แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้แผนภาพกล่องนะคะ ส่วนในข้อต่อไปครูจะสอนการอ่านแผนภาพกล่องเนาะ วันนี้เราเรียนแค่นี้พอ